พระคาถานี้เป็นคาถาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช้ป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง ทำให้ศัตรูผู้จองเวรผู้เบียดเบียนและเจ้ากรรมนายเวรของเราให้กลับมารักเรากลายเป็นมิตรกันตลอดไป โดยให้สวดโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พาหุงสหสมปินิมิตสาวุธันตังกรีเมขลังอุทิตโครจเสนมารังทานาทิตัมมวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชยมังกลานิมาราติเรกมปิโยจิตสาปราติงโครามปนาลวกมากมทาตยาขังขันติสุตันตวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานินาลากิริงกจวรังอติมันทภูตังทาวากิจากรรมสนีวสุตารุนันตังเมตามปุเสกวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานิโอกีตคากรรมติหาตสุตารุนันตังทาวันติโยจนะปตังคุลิมาลวันตังอิทธิปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานิกาตวานากาตมุตรังอิวคัม ปินิยาจินจายตุตวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสาจักวาตเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปจริโต จิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานินันโทปนันทภุจกังวิพุตังมหิติงปุเตนะเตระปุจเกนะตมาปยันโตอิโตปเตสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิทุกาหติติปุจเกนะสุตตตหาตังพระมังวิสุทธิจุติเมติปกาพิธานังญาณาคเทนวิตินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิเอตาปิพุทธจยมังคลาอัตตคาตายโยวาจโนตินติเนสารเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอติกมายนโรสปัญโย